สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาอยู่กับผมไปแล้วนะครับ SuPaTo นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข่าวมาแจ้งนะครับในเรื่องของ game nft นะครับที่ ตอนนี้ที่ผมรอมาเนาะรอมาสักระยะแล้วนะครับเป็นเกม thetan arena นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางเกมเนี่ยก็ได้เปิดให้เรา test แล้วนะครับเป็น testnet เนาะ ก็สามารถเข้ามานะครับถ้าเป็น Android เนี่ยแต่ iOS ผมไม่แน่ใจนะครับผมแต่ถ้าเป็น Android เนี่ยก็คือเข้ามาที่ Play Store แล้วก็ พิมพ์ว่า thetan arena นะครับผมแล้วก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง ลอง test เกมได้เลยนะครับผมก็สำหรับเกมเนี่ยเปิดวันที่วันที่ สิบหก นะก็คือในวันนี้นะครับที่ผมทำคลิปนะครับแล้วก็ในเวลา สิบโมงที่ผ่านมานะก็ ผมลองเล่นดูแล้วนะครับสำหรับตัวเกมนะผมเล่นผ่านมือถือนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยที่ผมให้ดูก็คือเป็นผ่านโปรแกรม จำลองผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ในตัวที่เป็นผ่านมือถือนะครับสำหรับผมเองเนี่ยมันมันเป็นเกมที่ไม่ต่างจากตัว Hero Strike นะครับเป๊ะเลยนะอันเดียวกันเลยนะครับเพียงแต่นะครับเอามาทำในตัวเออเอามาลงในตัว nft นั่นเองนะครับผมในส่วนของความสนุกความ น่าเล่นของเกมเนี่ยมัน มันมันถือว่าเป็นเกมจริงๆแล้วนะครับผมสำหรับ game nft เนาะสำหรับเกมนี้นะครับผมถือว่ามันเป็นเกมจริงๆแล้วเนาะถ้าเทียบกับเกมอื่นๆที่เป็น game nft เล่นแล้วได้เงินเนี่ยผมถือว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นจริงๆแล้วก็ได้เงินจริงๆนะครับผมก็ลอง ลองเข้ามา test ดูได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับผมก็ พอเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือว่ายังไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเกมหรือว่าอะไรทั้งนั้นเนี่ยก็มา register ได้เลยนะครับผมก็คือลงทะเบียน ลองทดสอบนะครับผมก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมผมเคย ลงทะเบียนไปแล้วนะ ผมได้ test ไปแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงผมเปิดให้ดูอีกทีนะครับ กดแล้วก็กดรับโค้ดนะครับพอกดลงทะเบียนเสร็จเนี่ยเราก็กดใส่อีเมลเสร็จแล้วเรากดรับโค้ดนะครับแล้วก็เราไปที่อีเมลของเรานะครับ ไปดูที่อีเมลนะครับมันจะมีข้อความส่งเข้ามาก็คือเป็นโค้ดของเรานั่นเองนะ สี่ สาม หนึ่งอ่ะ แล้วก็กดล็อกอินไปนะครับผม สำหรับตัวเกมเนี่ยความ สิ่งที่ผมเป็นห่วงตอนแรกนะก็คือ เป็น game nft นะซึ่งเซิร์ฟเนี่ยมัน คือมันไม่ได้อยู่ที่อะไรเงี้ย <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟมันจะโอเคไหมถ้าเป็นแนวนี้แต่ว่าจากที่ลองเล่นดูมันโอเคมากๆนะครับท่านผู้ชมก็คือมันอาจจะมีหน่วงๆบ้างเลยเนาะแต่ว่า แต่ว่ามันก็เป็น เอ่ออะไรที่รับได้นะสำหรับตัวเกมนะครับผมตอนนี้เนี่ย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ ตอนนี้ผมเล่นไปแล้วเนี่ยสองตานะครับ สองตาได้มาอันนี้ก็คือเป็นเหรียญหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะตัวนี้เป็นเหรียญที่ใช้ภายในเกมนะครับน่าจะเป็นตัวนี้แหละเนาะสีชมพูเนี่ย ชื่อเหรียญอะไรเนี่ยโทเค็นอะไรเนี่ย <laughs> ก็ลองเข้ามาดูนะครับผม ประวัติการเล่น ยังไม่มีนะรับเหรียญ อ่าจะประมาณนี้เลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีประวัติไหมนะ อ๋อมันมีตัวให้เลือกด้วยนะครับ อ่าลองเทสได้นะครับตัวที่ผมอยากได้จริงคือตัวตัวซามูไรตัวนี้นะครับท่านผู้ชม อ่าตัวนี้นะผมลองใช้ตัวนี้ดูนะ อ่า อ้าว อ๋อตัวนี้เป็นรูปเฉย <laughs> แต่ว่าตัวที่เขาให้มาจะเป็นตัวนี้นะครับน่าจะสุ่มมาผมไม่แน่ใจว่าสุ่มหรือยังไงนะผมกดเคลมเข้ามาแล้วมันก็เป็นตัวนี้เลยแล้วผมก็ลองเล่นแล้วนะครับมันก็ ประมาณนี้แล้วก็ skill นะครับ skill ก็ให้มาประมาณนี้นะ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้ตามใจชอบเลยนะครับผมสำหรับตัว skill นะ อ่าผมจะใช้กับตัวไหนดี อันนี้แล้วกันนะครับ ใช้ได้ไหมเนี่ย select อ่ะ อ่าโอเคเปลี่ยน skill แล้วนะครับ อืมอย่างอื่นล่ะ อ่าพุ่งไปยิงอ่าผมชอบ skill นี้มากกว่านะใช้กับตัวนี้นะ อ่า อ่าจะประมาณนี้นะครับก็ลองไปเล่นดูนะครับในนี้ผมคง <laughs> ผมคงไม่เล่นนะในคอมเพราะว่ามันเล่นยากนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะอ่าช่วงเย็นนะครับผมจะไปเล่นในมือถือแล้วก็มา test ในมือถือให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งก็คือตัวนี้แหละครับเกมเปิดครับผมอยากให้ทุกคนลองเล่นดูนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยให้ทดสอบฟรีนะครับสามารถเล่นได้ฟรีเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ